พอพูดถึงปปชปปท เราก็จะมาสรุปการดำเนินการทางวินัยกรณีสตงชี้มูลความผิดปปทชี้มูลความผิดสตงชี้มูลความผิดมีผลผูกพันให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องตั้งกรรมการขึ้นทำการสอบสวน จำเป็นไหมว่าผลการสอบสวนทางวินัย จะต้องออกมาเช่นเดียวกันกับการชี้มูลความผิดของสตงนี้ตอบตามความเห็นกฤษฎีกา เก้าสี่สี่ทับสองห้าหกหนึ่ง บอกว่าไม่จำเป็น แต่มันมีผลผูกพันให้ผู้บังคับบัญชาต้องตั้งกรรมการสอบ ส่วนผลการสอบสวนออกมาจะผิดหรือไม่ผิดขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงในสำนวนการสอบสวนทางวินัย อันนี้คือการดำเนินการทางวินัยกรณีสตงชี้มูลความผิด ถ้าปปทล่ะครับปปทชี้มูลความผิดนะครับ นะนายกอยากช่วยก็ช่วยไม่ได้ ถ้าปปทชี้มูลความผิดนะ อยากช่วยก็ช่วยไม่ได้ ท่านไปดูมาตราสี่สิบมาตราสี่สิบเอ็ดใน PowerPoint ถ้าปปทไต่สวนชี้มูลความผิดนะข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาหรือเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนะ ข้าราชการในสังกัดกระทรวงศึกษาที่กระทรวงสาธารณสุขสุดแล้วแต่ มาชี้มูลเอาในขณะเป็นข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกต้องพิจารณาโทษตาม โดยไม่ต้องตั้งกรรมการขึ้นทำการสอบสวน เขาบังคับถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่ต้องตั้ง บังคับนายกต่อไป ให้เอารายงานการไต่สวนของปปทเนี่ยมาเป็นสำนวนการสอบสวนทางวินัย บังคับอีกว่านายกต้องพิจารณาโทษตามฐานความผิดที่ปปทมีมตินะ จะพิจารณาเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะนี่เขาบังคับเราขนาดนั้นเลยครับ และที่สำคัญ นายกจะต้องพิจารณาภายในสามสิบวัน และเมื่อออกคำสั่งลงโทษแล้วต้องรายงานพระเดชพระคุณทราบ ภายในสิบห้าวันด้วย อันนี้คือการดำเนินการทางวินัยกรณีปปทชี้มูลความผิด อ่ะแล้วคนที่ถูกชี้มูลความผิดสืบเนื่องจากปปชปปทไต่สวน มีสิทธิ์โต้แย้งไหม มี ให้ท่านดูมาตราสี่สิบสี่ สีฟ้านะครับ โต้แย้งได้ครับแต่ต้องอยู่ภายใต้มาตราสี่สิบสี่ โต้แย้งได้เฉพาะดุลพินิจในการกำหนดโทษ ท่านจะไปอุทธรณ์ว่าท่านไม่ได้กระทำความผิด ไม่ได้ ท่านจะไปอุทธรณ์ว่าปปทไต่สวนผิดพลาดคลาดเคลื่อนไม่ได้ ท่านจะไปอุทธรณ์บอกว่าปปทรับฟังพยานหลักฐานไม่ครบไม่ได้ อันนั้นคือข้อเท็จจริง ท่านจะโต้แย้งได้เฉพาะดุลพินิจในการกำหนดโทษอะไรคือโต้แย้งดุลพินิจในการกำหนดโทษพูดภาษาบ้านๆได้ไหม ได้ ในหนังสืออุทธรณ์ของท่านจะต้องมีสามคำถึงจะเข้าเงื่อนไขคือหนึ่ง โทษหนักไป เนี่ยเป็นการโต้แย้งดุลพินิจ ต้องมีสามคำนี้ถึงจะเข้าเงื่อนไขในการที่จะรับไว้พิจารณาได้คือโทษหนักไป ถ้าแปลความคำว่าโทษหนักไปเป็นภาษากฎหมายคือนายกไปพิจารณาความผิดกำหนดโทษไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมแห่งการกระทำความผิด นี่คือการโต้แย้งดุลพินิจ ประเด็นถัดไปครับใกล้จบแล้วฮะ เราจะไปดูปปชชี้มูล ในห้องนี้เป็นลูกค้าปปชทั้งหมด ชี้อะไรได้บ้าง ชี้อะไรได้บ้าง ชี้เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน นะข้าราชการท้องถิ่นใครมีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน ปลัดบริหารท้องถิ่นระดับสูง ช่างสูงต้องยื่น นะปปทมีการไต่สวนชี้มูลความผิดข้าราชการท้องถิ่นเป็นพนักงานเทศบาลนะครับยื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จครับ โอ้ยอันนี้อันตราย นะ อันตรายครับ ปลัดบริหารท้องถิ่นระดับกลางครับท่านเข้าสู่กระบวนการในการสอบคัดเลือกสายบริหารท่านได้เป็นปลัดสูง พอเป็นปลัดสูงก็เข้าเงื่อนไขตามกฎหมายปปชเขากำหนดให้ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน ท่านครับ ใครจะสอบนะครับเป็นปลัดบริหารท้องถิ่นระดับสูงท่านต้องฟังเงื่อนไขดีท่านรับได้ไหม พอเข้าสู่ตำแหน่งแล้วท่านต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินภายในหกสิบวันนับตั้งแต่ เข้ารับตำแหน่ง ทรัพย์สินหนี้สินของใครหนึ่งของตนเองสองของคู่สมรสสามของบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะและมีหนักไปกว่านั้นสี่ คนที่กินอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาแม้ไม่จดทะเบียนก็ต้องยื่น ทีนี้ท่านมีกี่บ้านมันก็จะปรากฏตอนนี้แหละ นะความร้าวฉานของสถาบันครอบครัวก็จะเกิดขึ้น นะมีบ้านเล็กบ้านน้อยก็ต้องยื่นนะฮะ เห็นไหม เอาละมีเคสเนี้ยยื่นไม่ครบครับ นะปลัดบริหารท้องถิ่นระดับสูงยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปชไม่ครบครับ ไม่ได้ยื่นโฉนดที่ดินสิบเอ็ดฉบับปปชจับได้เขาได้ข้อมูลจากกรมที่ดินว่าปลัดบริหารท้องถิ่นระดับสูงคนนี้มีที่ดินอีกสิบเอ็ดฉบับไม่ได้ยื่น เขาก็แจ้งข้อกล่าวหาเขาก็ให้สิทธิชี้แจงโดยตั้งประเด็นคำถามว่าสิบเอ็ดแปลงนี้ท่านได้แต่ใดมา ทำไมไม่ยื่น ปลัดชี้แจงบอกว่าสิบเอ็ดแปลงนี้ครับเป็นที่ดินในหมู่บ้านจัดสรร ที่มีการกันเป็นถนนตอกซอกซอยที่ส่วนกลางที่กลับรถ โดยมีเงื่อนไขว่า โฉนดที่ดินตามโฉนดที่ดินสิบเอ็ดฉบับถูกจดทะเบียนสิทธิ์เป็นภาระจำยอมต่อบ้านทุกหลังในโครงการ โดยมีเงื่อนไข ว่าถ้ามีการโอนกรรมสิทธิ์ในบ้านทุกหลังในโครงการแล้วจะโอนที่ดินทั้งสิบเอ็ดฉบับให้เป็นที่ส่วนกลาง ฟังขึ้นไหมฮะเหมือนจะฟังขึ้น แต่มันฟังไม่ขึ้นครับกฎปปชก็จับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บอกว่าบุคคลใดมีชื่อในเอกสารสิทธิ์ในโฉนดที่ดินนะบุคคลนั้นเป็นเจ้าของเมื่อเป็นเจ้าของก็ต้องยื่นครับ การจดทะเบียนสิทธิภาระจำยอมที่ดินยังไม่ได้โอนนะครับกรรมสิทธิ์ยังไม่ได้โอนยังเป็นของปลัดและของคุณนายอยู่ เมื่อยังเป็นของปลัดและของคุณนายก็ต้องยื่นเคสนี้ไม่ได้ยื่นจึงเป็นการยื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จครับ มีโทษทางอาญานะครับ ถ้าใครยื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จจะเป็นยี่ต๊อกเลยนะครับ จำคุกสองเดือน ปรับ แปดพัน นะไม่เคยกระทำผิดหรือให้ถ้อยคำเป็นประโยชน์ในกระบวนการพิจารณารอการลงโทษหนึ่งปี มีโทษทางอาญาด้วยจำคุกสองเดือนปรับ แปดพัน รอลงหนึ่งปี และที่สำคัญคือหนักไปกว่านั้นเขาบอกว่าต้องพ้นจากตำแหน่งที่ดำรงอยู่ครับ และห้ามดำรงตำแหน่งที่มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อปปชภายในห้าปีนี่คือยี่ต๊อกเลยนะฮะ เอาละย้อนกลับมาดูต่อไปชี้อะไรได้อีก อันนี้เป็นห่วงข้าราชการครู ชี้มูลว่าร่ำรวยผิดปกติอาจารย์จะไปห่วงผมทำไมชปคสามล้านก็ยังใช้ไม่หมดเลย ท่านครับ เขาไม่ได้ดูเฉพาะเงินเพิ่มขึ้นนะ เขาดูว่าหนี้ลดลงด้วยไหมครับ หนี้ลดลงชี้แจงไม่ได้ว่าทำไมลดลงก็ถือว่ารวยขึ้นครับ
สิเสียบจักอัน
นี่คือเงื่อนไขกฎหมายครับ หนี้ลดลงชี้แจงไม่ได้ก็ถือว่ารวยขึ้นครับ อ่าถ้าระวังดีๆนะ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะปลัดศูนย์นะครับเจ้าหน้าที่ทุกคน นะปปชสามารถไต่สวนแล้วก็ชี้มูลความผิดกรณีร่ำรวยผิดปกติได้ อาละเริ่มมีเสียงแล้ว นะ ถ้าปปชมีมติว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐ ร่ำรวยผิดปกติตามมาตราหนึ่งสองสอง ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสองนะหนึ่งสองสอง หนึ่งครับ เขาจะส่งอัยการยื่นฟ้องศาล ให้ทรัพย์สินส่วนที่ชี้แจงไม่ได้ตกเป็นของแผ่นดินครับ มีโทษทางอาญาด้วยครับ เขาเอาหนี้ไปด้วยไหมครับอาจารย์ เอาเฉพาะทรัพย์สินส่วนที่ชี้แจงไม่ได้หนี้ไม่เอา นะสอง นะ เขาจะส่งให้ผู้บังคับบัญชานะครับทีนี้ ตามมาตราหนึ่งสองสองวรรคสามส่งให้ผู้บังคับบัญชาหยิบปากกาขึ้นมาเตือนตนเองไว้ครับลูกศรสีดำเนี้ย ถ้าถูกชี้มูลว่าร่ำรวยผิดปกติให้ผู้บังคับบัญชาลงโทษไล่ออกภายในหกสิบวัน หกสิบวันครับต้องไล่ออก ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้นั้นไม่มีวินัย เขาจะส่งไปยังผู้ที่มีอำนาจในการแต่งตั้งถอดถอนสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง อันนี้ไม่ต้องสอบสวนไม่ไม่ต้องดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารงานบุคคลนะครับไม่ต้องขอความเห็นชอบกจังหวัดนะครับ ได้รับมติเสร็จปุ๊บหกสิบวันไล่ออกเลยครับ นะต่อไปปปชชี้อะไรได้บ้างชี้อะไรได้บ้าง ชี้ทุจริตต่อหน้าที่ราชการ อันนี้คือชี้วินัยนะครับทุจริตต่อหน้าที่ราชการคือชี้วินัยที่มีผลผูกพันครับไม่ต้องตั้งกรรมการสอบ พอชี้มาเสร็จปุ๊บจะมีช่องทางสองสองช่องทาง นะหนึ่ง พิจารณาโทษตามมาตราเก้าสิบแปด หรือ จะขอทบทวนตามมาตราเก้าสิบเก้า ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ใช้สิทธิ์สองทางไม่ได้ นะลูกศรลูกศรนี้ครับกับลูกศรนี้คือสามสิบวันเป็นระยะเวลาเดียวกัน ถ้าพิจารณาโทษอย่าขอทบทวนถ้าทบทวนอย่าเพิ่งพิจารณาโทษ ทบทวนก็คือการยืดเวลา อาจจะเป็นหกเดือนบ้างแปดเดือนบ้างสิบสองเดือนบ้างหรือสองปีบ้างก็สุดแล้วแต่ ข้อแนะนำคือเมื่อผู้บังคับบัญชาทบทวนไปแล้วท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อไป อย่าทวง ทวงเมื่อไหร่หยิบมาเมื่อนั้น ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ทบทวนไปปปชไม่เคยกลับมติเลย มันแค่ยืดเวลา เขาแจ้งมติบอกว่าให้พิจารณาโทษมันจะเข้ามาตราเก้าสิบแปดวรรคสาม ให้ไปพิจารณาโทษโดยไม่ต้องตั้งกรรมการสอบสวนชี้ทุจริตไล่ออก ส่วนข้างล่างคือชี้อาญา สีเขียวสีเหลืองคือชี้อาญา เราทุกคนในห้องนี้จะอยู่ในกรอบของสีเขียวครับ ชี้มูลความผิดอาญาความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งนี่แหละ เขาส่งอัยการครับ อัยการยื่นฟ้องต่อศาลคดีอาญาทุจริตถ้าศาลคดีอาญาทุจริตประทับรับฟ้องต้องหยุด ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าศาลคดีอาญาทุจริต นะพิพากษาว่ากระทำความผิด ต้องพ้นครับ ทนายก็จะตะล่อมท่านนะบอกว่ารับสารภาพเถิดคุณครู รับสารภาพเถิดคุณหมอ หนักจะได้เป็นเบา เบาจะได้เป็นรอลงอาญาตกหลุมทนายเมื่อไหร่ท่านซวยเมื่อนั้น กรณีปปชชี้มูลความผิดท่านจะไปรับสารภาพไม่ได้ เพราะมันมีเรื่องการหยุดปฏิบัติหน้าที่การพ้นจากตำแหน่งอ้าวไปดูการหยุดปฏิบัติหน้าที่การพ้นจากตำแหน่ง อืม นี่ไง มาตราเก้าสิบสาม ประกอบมาตราแปดสิบเอ็ด เป็นผลมาจากปปชชี้อาญาเท่านั้นนะครับไว้เนี้ยปปชชี้อาญาเท่านั้น ไม่รวมถึงปปทชี้อาญา ถ้าปปทชี้อาญาไม่มีเงื่อนไขการหยุดไม่มีเงื่อนไขการพ้น พอยนี้คือปปชชี้มูลความผิดอาญาตามมาตราเก้าสิบเอ็ดอนุมาตราหนึ่ง ประกอบมาตราเก้าสิบสาม และมาตราแปด สิบเอ็ดถึงแปดสิบหก นะ ส่งอัยการครับ อัยการก็จะไปยื่นฟ้องต่อศาลคดีอาญาทุจริตศาลคดีอาญาทุจริตประทับรับฟ้อง โดยไม่ได้มีคำสั่งเป็นอย่างอื่น เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ตกเป็นจำเลยครับต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที ถ้าท่านไปรับสารภาพล่ะ ศาลก็จะมีคำพิพากษาตามคำรับสารภาพว่าท่านได้กระทำความผิดท่านมาดูผลทางกฎหมายทีนี้ ถ้าท่านรับสารภาพศาลพิพากษาว่าท่านกระทำความผิดในเรื่องที่ปปชชี้มูลท่านต้องพ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วเขาจะคืนสิทธิ์เราไหมคืน แต่ท่านต้องต่อสู้จนถึงคดีถึงที่สุด จะคืนสิทธิ์ก็ต่อเมื่อศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดยกฟ้องว่าท่านไม่ผิดในเรื่องที่ปปชชี้มูล ถ้ายังไม่พ้นจากตำแหน่งยังไม่ครบวาระสี่ปียังไม่เกษียณอายุราชการ นะสั่งกลับเข้าปฏิบัติหน้าที่กลับเข้ารับราชการจ่ายเงินเดือน ถ้าพ้นจากตำแหน่งเกษียณอายุราชการสั่งกลับเข้าปฏิบัติหน้าที่กลับเข้ารับราชการไม่ได้จ่ายเป็นเงินเดือนค่าตอบแทนทางการ ถ้าอยากได้รับการคืนสิทธิ์ต้องต่อสู้คดีจนถึงที่สุด นะรับสารภาพเมื่อไหร่ต้องหยุดต้องพ้น ประเด็นต่อไป การหยุดการพ้นของข้าราชการท้องถิ่น นะการหยุดการพ้นของข้าราชการท้องถิ่นไม่ได้หยุดโดยผลของกฎหมาย ไม่ได้หยุดโดยผลของกฎหมาย กองกลางหารือกฤษฎีกากองกลางหารือคณะกรรมการวิธีปฏิบัติเราจะมาพูดแบบรวบรัดตัดตอนคือวิปฏิบัติข้างล่าง คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมีความเห็นเรื่องเสร็จที่ หนึ่งศูนย์สามสามทับสองห้าหกสาม ถ้าข้าราชการท้องถิ่น ถูกปปชชี้อาญา ศาลประทับรับฟ้องต้องหยุด นะ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยความเห็นชอบของกจังหวัดต้องใช้วิธีการสั่งพักราชการหรือสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ไม่ได้หยุดออโต้ ปปชบอกว่าหยุดออโต้โดยผลของกฎหมายแต่เราไม่เชื่อเราหารือวิปฏิบัติ วิปฏิบัติบอกว่าไม่ได้หยุดออโต้ ต้องไปออกคำสั่งให้หยุดตราบใดที่นายกยังไม่มีคำสั่งให้หยุดก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ทีนี้มาดูการพ้นจากตำแหน่ง ถ้าศาลพิพากษาว่าท่านกระทำความผิด นะต้องพ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันหยุดปฏิบัติหน้าที่กรรมการวิปฏิบัติบอกว่าเฮ้ย คำว่าหยุดปฏิคำว่าพ้นจากตำแหน่งมันไม่ใช่ wording ที่ใช้บังคับกับข้าราชการท้องถิ่นครับ มันเป็น wording มันเป็นถ้อยคำมันเป็นข้อความที่ใช้กับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถ้าจะมาปรับใช้กับข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องใช้วิธีการสั่งให้ออกจากราชการครับ นายกสั่งเองไม่ได้ ต้องขอความเห็นชอบจากกจังหวัด ทั้งการสั่งพักราชการสั่งให้ออกจากราชการในระหว่างการถูกดำเนินคดีอาญาหรือการสั่งให้ออกจากราชการกรณีศาลพิพากษาว่ากระทำความผิด นายกสั่งเองไม่ได้ ต้องสั่งตามมติของกจังหวัดเมื่อกจังหวัดมีมติเสร็จปุ๊บค่อยมาออกคำสั่งประเด็นต่อไปสั่งเป็นปัจจุบันหรือต้องย้อน สั่งเป็นปัจจุบันของเราไม่ย้อนครับ โดยผลของกรรมการที่ปฏิบัติและหลักเกณฑ์ว่าด้วยการให้ออกจากราชการ ทำยังไงจะได้ประโยชน์จากสีเหลืองครับ นะศาลประทับรับฟ้องแต่ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ในระหว่างการพิจารณาคดีของศาล โดยไม่ถูกสั่งพักหรือสั่งให้ออกจากราชการผมบอกเลยครับเตรียมไว้เลยครับเตรียมจด ที่อื่นไม่มีใครบอกทนายก็ไม่รู้ ผมจะบอกเทคนิค นะเคสนี้ผมแนะนำท่านปลัดเทศบาลคนหนึ่งเคสแรกของท้องถิ่นไปแล้ว ถ้าถูกปปชชี้อาญา นะ วันที่จะต้องไปปรากฏตัวต่อศาล พนักงานไต่สวนของปปชจะโทรหาท่าน นัดพบท่านที่ศาลคดีอาญาทุจริต วันนั้นท่านจะเจอใครครับหนึ่ง พนักงานไต่สวนเจ้าของสำนวนสองท่านจะเจออัยการเจ้าของสำนวนสามท่านจะเจอศาล วันนั้นจะเจอกันนะจะเจอกันเป็นนัดแรกแล้ว ครบสามฝ่ายเลย วันแรกที่ท่านไปศาลท่านต้องเตรียมอะไรไป เตรียมอะไรฝั่งที่ชอบตอบ เตรียมใจก่อน เตรียมใจก่อน ใจบันลาบันดาลแรงครับ ถ้าใจท่านไม่สู้ เราก็จะไม่มีทางรอด ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมาโอกาสของผู้กล้ามีโอกาสเดียว เตรียมที่สอง เตรียม หลักประกันไป หนังสือรับรองตำแหน่งเอาตำแหน่งไปประกัน นะอย่าถือหนังสือรับรองไปอย่างเดียวให้เตรียมหลักทรัพย์ไปพร้อมในวันไปศาล เตรียมสองอย่างไปนะครับในการเตรียมยื่นประกันนะครับหนึ่งหนังสือรับรองสองหลักทรัพย์ แล้วก็ลองยื่นหนังสือรับรองก่อน ถ้าศาลเอา หลักทรัพย์เราเก็บไว้ ฉลาดนะครับต่อสู้แบบฉลาดถ้าศาลไม่เอาหนังสือรับรองชักกลับเอาหลักทรัพย์ประกันนะถ้าท่านไม่เตรียมไป ท่านเข้าคุกเลยนะ วันนั้นนะ เตรียมที่สามคือเตรียมอะไรเตรียมอะไรไม่มีใครบอก เตรียมคำขอเพื่อให้ศาลมีคำสั่งให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ ศาลยุติธรรมไม่มีการสั่งเกินคำขอครับ คำฟ้องของอัยการที่ยื่นต่อศาลของต่อศาล คำฟ้องอัยการที่ยื่นต่อศาลคือการขอให้ลงโทษทางอาญาท่านครับ คำขอของเขาคือขอให้ลงโทษครับศาลยุติธรรมไม่มีทางสั่งเป็นอย่างอื่นไม่มีทางสั่งเกินคำขอถ้าท่านไม่ยื่นคำขอให้ศาลมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นร้อยปีมณีชาติศาลก็ไม่สั่ง ท่านต้องนะยื่นสะพานไปให้ท่านเพื่อท่านจะได้มีคำสั่งให้ท่านให้จำเลยปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้เตรียมคำขอให้ศาลมีคำสั่งให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ในระหว่างการพิจารณาคดีของศาล เอาไปในวันแรก นะนี่คือเตรียมอย่างที่ต้องเตรียมไป อ่ะ